สำหรับโจทย์ข้อนี้เราจะพิจารณาที่ตัวส่วนก่อนเลยนะคะ เพราะว่าเศษส่วนพหุนามจะบวกกันได้ก็ต่อเมื่อตัวส่วนจะต้องเท่ากัน สำหรับ x กำลังสองลบ 1 ตัวนี้ มันสามารถที่จะแยกตัวประกอบ 2 วงเล็บได้ นั่นก็คือจะออกมาเป็น x ลบ 1 คูณ x บวก 1 เพราะฉะนั้นทำยังไงส่วนจึงจะเท่ากันคะ เราก็ดูเศษส่วนพหุนามตัวนี้นะคะ มันมี x ลบ 1 อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็แค่คูณ x บวก 1 เข้าไปนะคะ ทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนด้วย ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้ว เราก็จะยุบตัวส่วนเขียนเป็นตัวส่วนร่วมกัน สำหรับตัวเศษนะคะ เราก็จะนำเศษบวกกัน 1 บวกด้วย เอา 2 แจกแจงเข้าไปจะได้ 2x ค่ะ 2 คูณ 1 ก็กลายเป็น 2 ส่วนคือ x ลบ 1 คูณกับ x บวก 1 ตัวเศษจะได้เป็น 2x บวก 3 ในการแก้สมการนะคะ เราจะพิจารณาแค่ตัวเศษเท่านั้น นั่นคือเราจะให้ 2x บวก 3 เท่ากับ 0 นะคะ แล้วก็แก้สมการจะได้ 2x เท่ากับลบ 3 x เท่ากับลบ 3 ส่วน 2 ค่ะ สำหรับตัวส่วนนั้นนะคะ เป็นตัวพิจารณา x ลบ 1 คูณกับ x บวก 1 นั้นจะต้องไม่เท่ากับ 0 แสดงว่า x ต้องไม่เท่ากับลบ 1 กับ 1 ค่ะ และข้อนี้คำตอบก็คือ เซตของลบ 3 ส่วน 2 เรียบร้อย